สวัสดีจ้ะ ยายพรมาส่องเบิ่งเห็ดก่อน หม่องนี้มันเคยออกเด้ เลิกงาน 3 ทุ่มเบิ่งแหน่ มันแม่นหม่องนี้บ่ล่ะ เฮ้ย จำบ่ได้ มีบ่หวา มีไหมเอ่ย เพราะว่าอยู่หม่องนี้ล่ะ <laughs> มีบ่พี่น้อง เฮ้ย ผิดหม่องบ่หึ แม่นบ่ โอ้ย จำบ่ได้ค่ะ จำบ่ได้ค่ะ มันสีเหลืองเออเฮอเลยเด้พี่น้อง เข้ามาเนี่ย โอ้ย แม่นบ่หึ ใช่ไหม ใช่ไหม เอาก็จำบ่ได้ เฮ้ย แม่นนี่บ่วะ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ บุป่าไปก่อน โอ้ย มื้อนี้คือบ่มียุงล่ะหึ โอ้ย แม่นสามาเก็บละบ่ ยายพรมาเบิ่งซื่อๆ เด้นี่พี่น้อง เผื่อยังไม่มีคนเก็บ เอา แม่นหม่องนี้ละมั้ง แต่มันยังบ่เกิดบ่ โอ้ย มีคนมาเก็บแล้วค่ะ มีฮอยคนเก็บแล้วค่ะ นี่ดิ มีฮอยคนมาเก็บแล้ว เนี่ย เพิ่นย่างเหยียบต้นไม้อยู่ จะแม่นไผเนาะมาเก็บ สาบ่ สามาเฮ็ดงานเหรอเด้ล่ะ บ่เห็นพี่น้อง บ่มี บ่มีจักดอกเลย บ่มีจักดอกเลยค่ะ ไม่มีเลยนะคะ เหลืองๆ นี่แม่นหยังเนาะ เหลืองๆ นี่ใบมา โอ้ย มีคนมาเอาแล้วพี่น้อง มีคนมาเก็บก่อนเฮาแล้วนี่ เห็นบ่ อันต้นไม้มันหัก ก็แสดงว่ามีคน อู้ อันนี้ปวกพี่น้อง โอ้ บ่แม่นปวก ขวยมดแหม ป๊าด ปานจอมปลวกแหม เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆ มดนะคะเนี่ย รังมดค่ะพี่น้อง รังมด ป๊าดโถ พุ้นน่ะ เต็มอยู่ มันไต่เต็มอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย รังมด เห็ดยังบ่ออกพี่น้อง มันแห้งไหม เห็ดผึ้งยังไม่ออกค่ะ รอฝนตกมาอีกก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดเหลืองอีก หม่องหั้นเผื่อมันมี แสดงว่ามีคนมาเก็บแล้ว บ่มีแล้วบ่มี ไปออกเมื่อ ไม่ได้ลุ้นเลยค่ะ ไม่ได้ลุ้นเลย <laughs> ไม่ได้ลุ้นเลยบ่ได้เห็ดจักดอกได้พี่น้องเอ้ย เลิกงาน 3 ทุ่ม ตอนนี้ 3 ทุ่ม 15แล้วนะคะ แวะป่าเห็ด ก็อยู่ทางเขาหมองเฮ็ดงานนี่แหละพี่น้อง นี่มันบ่ทันออกอ่ะ โอ้ย ฟังนั่นก็มีเด้ แต่หันไม่ย่าง อยู่นี่ล่ะ เนี่ยจำได้ว่าเขาไปนี่เนาะหมอง ที่ว่า จอดรถเนี่ยแต่มันบ่ทันออกมั้ง บ่ทันออก ไปเมื่อ โอ้ยคนขับรถข่อยก็จมมันสิหาเฮ็ดหยังตอน3 ทุ่มพะนะ เอามันบ่มืดเนาะ หรือว่าอยู่ตรงโน้น โอ้ยมือใหม่ มือใหม่มีเวลาจังมาเลาะใหม่พี่น้องไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า โอ้ยเนาะบ่ได้จักดอก ไม่ได้สักดอกเลยค่ะ ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยเด้ฟังนี่ก็หลาย ฟังนี่ก็เห็ด